เปาเปาวลีปล่อยโฮแม่คุณให้โชคใหญ่หลังลาโลกทำถูกหวยกันทั้งงานศพ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อนักร้องดัง เปาเปาวลีนั้นได้ประกาศข่าวร้าย หลังสูญเสียคนสำคัญของวงตระกูล โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารักที่สุดเลยนะคะแม่คุณ กำลังใจของหนูวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความเสียใจอย่างมากมาย ในขณะที่สามีเปาเปาวลีนั้นก็ได้ไม่ทอดทิ้งภรรยาหลังเจอการสูญเสียครั้งใหญ่ของครอบครัว ร่วมเดินทางมาไว้อาลัย โดยเปาวลีก็ได้ระบุข้อความว่าแม่คุณละออ ใครละหารกำหนดการรายละเอียดรบกวนสอบถามเลขาเปานะคะ น้องอีฟ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก ศูนย์ สี่ สี่ ห้า ห้า เฉพาะงานแฮชแท็กเปาวลี และล่าสุดเปาเปาวลีนั้นก็ได้ปล่อยโฮหลังแม่คุณให้โชคใหญ่หลังลาโลก ทำถูกหวยกันทั้งงานศพเลยทีเดียว เนื่องจากอายุของแม่คุณอายุ แปดสิบ ปี โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ดีใจทั้งน้ำตาว่าให้ของขวัญทุกคนก่อนเดินทางไปสวรรค์รักที่สุด พร้อมกล่าวว่า โอ้ยหนูถูกหวยด้วยแม่คุณให้หวยเหรอแม่คุณให้ถูกงวดนี้เหรอคิดถึงเหรอ เขาถูกหวยกันทั้งงานเลยขอบคุณนะแม่คุณคิดถึงนะ พร้อมกับร้องไห้